One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ชายแดนภาคใต้แม้ว่าจะปรากฏภาพความรุนแรงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าจากข้อมูลของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอ.ร.ม.น.ภาค 4 ส่วนหน้าพบว่าเหตุรุนแรงในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมานั้นลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ60%ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
เสียงระเบิดเปลวเพลิงและควันปืนยังคุกรุ่นอยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้สิ่งเหล่านี้นำมาซึ่งคราบน้ำตาซึ่งไม่เคยเหือดแห้งไปจากพื้นที่นี้เช่นกัน แต่จากข้อมูลของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอ.ร.ม.น.ภาค 4 ส่วนหน้าพบว่าการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาดีขึ้นเป็นลำดับ ตลอด 6 เดือนหลังมานี้เหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ 305 เหตุการณ์ลดลง61.63% มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตรวม 339 ราย ลดลง47.44% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี 2557 สำหรับในห้วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 22 เมษายน 2558 เกิดเหตุความรุนแรง 20 เหตุการณ์ แบ่งเป็นคดีความมั่นคง 6 เหตุการณ์ก่ออาชญากรรม 8 เหตุการณ์ อยู่ระหว่างตรวจสอบ 6 เหตุการณ์ มีผู้เสียชีวิต 19 ราย และได้รับบาดเจ็บ 15 ราย ในส่วนของคดีคาร์บอมห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี แม้จะเกิดนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่มีความเกี่ยวโยงกันอยู่ ขณะนี้อยู่ระหว่างติดตามรถต้องสงสัยมาตรวจสอบ
คดีระเบิดที่เกาะสมุยนะครับ ซึ่งมันมีความเกี่ยวโยงกับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งในเรื่องของรถยนต์คันที่นำไปใช้ในการก่อเหตุ รถยนต์ที่ร่วมในการก่อเหตุ รวมทั้งบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ผู้ต้องสงสัยที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องตอนนี้อยู่ในการควบคุมของทางเจ้าหน้าที่ เพื่อทำการสืบสวนสอบสวน ในส่วนของรถยนต์ ต้องสงสัยที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับจำนวน 3 คัน ตอนนี้ท่านแม่ทัพได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำการตรวจสอบอย่างใกล้ชิดนะครับ
ขณะที่ผู้ก่อเหตุความรุนแรงยังคงพยายามสร้างสถานการณ์ความรุนแรงด้วยการลอบยิง วางระเบิด และสร้างสถานการณ์ก่อกวน เคลื่อนไหวบิดเบือนข้อเท็จจริง แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ และชี้นำความคิดที่ละเมิดสิทธิมนุษยชน และกระบวนการยุติธรรม เพื่อทำลายความน่าเชื่อถือในระบบอำนาจรัฐ พันเอกปราโมท พรหมอินทร์ โฆษกกอ.รมน.ภาค 4 ส่วนหน้า ขอความร่วมมือจากประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยหลักการทุ่งยางแดงโมเดลที่เน้นทุกหน่วยงานในพื้นที่ร่วมสร้างชุมชนเข้มแข็งพัฒนาเต็มรูปแบบในทุกมิติเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในกลไกอำนาจรัฐโดยมีเป้าหมายหมู่บ้าน 1,200 โครงการด้วยงบประมาณกว่า 1,700 ล้านบาทเพียงเพื่อให้สันติภาพและความสงบสุขกลับคืนสู่พื้นที่ชายแดนด้ามขวานอีกครั้ง
One News ตรงไปตรงมา